บ้านมือหนึ่งกับบ้านมือสองจะเลือกแบบไหนดีให้เหมาะกับเราคลิปนี้มีคำตอบให้ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังลังเลว่าจะเลือกบ้านมือหนึ่งหรือบ้านมือสองดีนะครับผมอยากจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนมากกว่านะครับผมจะพูดในเรื่องของบ้านมือหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับคือบ้านมือหนึ่งอ่ะเราจะหาซื้อที่แบบทำเลแบบในเมืองอ่ะค่อนข้างยากนะครับที่แบบในใจกลางเมืองเลยอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากแต่เราก็ได้บ้านใหม่ไงครับบ้านมือหนึ่งอ่ะบางทีรถสาธารณะยังไม่มีเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละมันขึ้นอยู่กับความชอบนะว่าเราชอบแบบไหนเราอาจจะแบบว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเดินทางเราอาจจะเดินทางไกลที่ทำงานหน่อยแต่ไม่เป็นไรเราได้อยู่บ้านใหม่ตรงนี้ก็เหมาะกับคนที่ชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้มากกว่านะครับแล้วอีกอย่างอ่ะโปรโมชั่นในการผ่อนดอกเบี้ยหรือว่าในการอะไรต่างๆนะครับมัน support บ้านมือหนึ่งมากกว่าอย่างเช่นบ้านมือหนึ่งนะครับบางโครงการสามารถกู้ได้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและได้ดอกเบี้ยที่ต่ำมากๆนะครับตรงนี้เป็นข้อได้เปรียบของบ้านมือหนึ่งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในมุมมองของบ้านมือสองกันบ้างดีกว่านะครับ ได้เปรียบในเรื่องของทำเลครับซึ่งทำเลอ่ะเราหาในตัวเมืองได้และมันมีเยอะด้วยนะครับที่เราจะสามารถได้บ้านที่ใกล้ทำเลที่มันแบบติดตัวเมืองหน่อยมีการเดินทางสาธารณะที่มันดีสะดวกสบายมากกว่านะครับทำเลได้เปรียบนะครับและข้อเสียมันก็คือแบงค์ไม่ค่อยปล่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะกู้ได้แค่ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หรือแล้วแต่แบงค์นะครับที่เขาจะปล่อยให้เราบ้านที่สร้างมาเมื่อสิบปีที่แล้วโครงสร้างบ้านหน้าตาบ้านมันก็ไม่ค่อยทันสมัยจริงไหมครับมันก็จะดูแบบเก่าๆโทรมๆเราซื้อบ้านทั้งทีใช่ไหมเราก็อยากจะได้บ้านที่มันเออสวยๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับจะไปซื้อบ้านมือหนึ่งมันก็ไกลแต่ว่าเราอยากได้ทำเลเราก็อาจจะต้องเป็นบ้านมือสองที่ renovate แล้วนะครับซึ่งไม่มีใครอยากซื้อบ้านที่แบบเก่าๆมาแล้วก็เอามา renovate เองอะไรเงี้ยนอกจากจะเป็นช่างนอกจากจะแบบเอ้ยเราเก่งเรื่องช่างเองอะไรเงี้ยก็สามารถทำแบบนั้นได้มันก็ไม่ผิดนะครับและอย่างข้อดีของบ้านมือสองนั่นก็คืออ่าอย่างบ้านที่เขาสร้างเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับเขาใช้วัสดุที่มีคุณภาพที่มันแข็งแรงอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่โครงการด้วยนะครับไม่เหมารวมและอีกอย่างมันก็ผ่านการทรุดตัวมาหลายปีแล้วผ่านลมผ่านหนาวผ่านอะไรทุกอย่างมาแบบว่าบ้านมันอยู่มาได้ถึงปัจจุบันนี้ได้ก็คือมันแข็งแรงพอตัวประมาณนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยนะครับบ้านมือหนึ่งก็คือบ้านที่เราอ่ะอยากจะต้องการซื้อแบบว่าเราไม่ได้ห่วงเรื่องการเดินทางหรือทำเลอะไรมากมายนะครับเราชอบอยู่แบบอินดี้แบบอยู่ชานเมืองหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับก็เหมาะสมกับบ้านมือหนึ่งมากกว่านะครับส่วนบ้านมือสองเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเป็นพื้นที่ที่แบบว่าคนอยู่เยอะใจกลางเมืองอะไรอย่างนี้นะครับบ้านมือสองก็จะตอบโจทย์กว่านะครับแต่ว่าจะต้องเลือกที่มันอาจจะต้อง renovate แล้วหรือยังไม่ renovate ก็ได้บ้านมันไม่ได้โทรมมากอะไรอย่างเงี้ยเราพออยู่ได้เราพอใจเราก็อยู่ได้ครับบ้านมือสองเราไปทำงานง่ายสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดเวลาได้มากขึ้นด้วยนะครับผมถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปหาบ้านที่ไหนที่ renovate ใหม่ติดตาม JS Home บ้านมือสองไว้เดี๋ยวจะหาบ้านมาให้คุณเลือกเองนะครับคุณชอบบ้านมือสองแบบไหนก็สามารถเลือกดูได้เลยนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านจะเอามาเสิร์ฟให้ทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ